สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ครับ มาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนพี่น้อง เอาเพลงมาซ้อม มื้อนี้เอาเพลงเป็นเพลงลาว เพลงเก่าพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิมาใส่จังหวะใหม่ สิเป็นจังไดมาลองฟังเบิ่งพี่น้อง
ฟังเสียงเพลงหวานของบ่าวบ้านไกล แม่นแท้บ่ว่าอ้ายหลงใหล หลงฮักปักใจผู้สาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำเว้า เมื่อพบกันเห็นอ้ายทำเมิน ยากแท้นอหลงฮักสวย ผู้สาวบ้านเกินลองลงล่อลวง บ้านเดียวกัน มาเย้ยหยันจนน้องอาย ว่าบ่เบาฮักบ่าวบ้านไกล บ่สนใจคำคนว่า สมดังวาจา บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวง ผู้สาวบ้านกันจะเป็นบ้าป่วง ย้อนถืกคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอ้ายอยู่ทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมั่น ย้านแต่อ้ายนั้นละสิเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพง ให้ฮีบมาขอแต่งไวๆ หากย้านน้องเป็นของคนใหม่ รีบตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเขยไทบ้านเกินดินแดนบ่อเกลือ นัดพบกันที่บนสวนเรือ เชิญอ้ายเมือน้องจะเฝ้าคอย เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอ้ายไปขอ นอกจากคอยเพื่อหวังตั้งต่อ อ้ายไปขอเป็นเขยบ้านเกิน เมีย เจ้ามืดคืนแก้ว สวยทอดให้แล้ว สิ้นน้ำที่แทนค่าใจ แล้วหาให้ใหม่ ให้ได้ใส่ที่ปอใจ จะลืมให้ได้ แล้วฝากใจเอาไว้กับเบียร์ น้องนั่งดื่มเบียร์เพื่อเคลียร์อารมณ์ น้ำเบียร์ที่อ้ายว่าขม มันสร้างแล้วลมหัวใจ ดื่มแล้วก็เคลียร์ จิตใจก็ยิ่งสดใส ลืมซะลืมซะหัวใจ น้องจะให้ลืมได้ไอ้เอ๋ย
นี่คือบรรยากาศการซ้อมพี่น้อง เพลงเป็นเพลงเก่าเอามารีมิกใหม่น้อยล่ะเนาะ มาเฮ็ดรีมิกใหม่ เพลงเก่าพี่น้องแต่ว่าเอามาเฮ็ดใหม่นะครับเป็นเพลง อ่านลาวเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะครับเพิ่นเอามารีมิกใหม่นะครับนี่คือบรรยากาศการซ้อมนะครับเล็กๆน้อยๆเก็บมาฝากพี่ต้อนน้องว่าซั่นซะ นะครับเพลงเฮากะ อยากมี แบบ เอาเพลงเก่ากลับมาเล่นใหม่แน่แล้วก็อยากมีเพลงใหม่แบบใหม่ๆเลยก็มีนะครับพี่น้องครับนักร้องเฮาก็แกะมา เพิ่มกันเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่นะครับคันเก่าจังซี่เฮาก็มาใส่รีมิกใหม่ก็ได้นะครับส่วนเพลงใหม่ก็สิเป็นนักร้องวัยรุ่นนักร้องสตริงเพิ่นพุ่นละ ใส่น้อยเพิ่นก็ได้เพลงใหม่มาบ่มื้อนี้บ่ สบายดีได้เพลงใหม่เพลงหยังวะเนี่ย
เพลง
งานไม่ทำ อะไรวะ
โอ้งานบ่นะ
จำชื่อเพลงไม่ได้
เพลงดังใน TikTok นะบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
เพลงดังใน TikTok
งานไม่ทำเล่นแต่ TikTok นะบ่โอเคโอเคเอา กำลังซ้อมอยู่พี่น้องทั้งนี้ก็ดี แดนเซอร์ก็ซ้อมทั้งพุ่นนะครับเอา คลิปนี้ก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าเพลงเก่าเฮาสามารถเอามาเฮ็ดใหม่ก็ได้พี่น้องนะครับเนาะ
ก็ยิ่งสดใส ลืมซะลืมซะหัวใจ น้องจะให้ลืมได้เอ้ยเอ้ย
โอ้ เอาโอเคเยอะดอกหิวข้าวบ่ไปกินข้าวที่สันปะไปพักเบรกไปกินข้าวก่อนสันพี่น้อง เอาพักเบรกพักเบรก โอ้ double stroke สามพยางค์จัดไป สามพยางค์นี่จับสามพยางค์นี่คลองกันบ่ ตึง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 
ดับเบิลสโตรกเลย
ตึง ไปตามเบียดว่าสันเพิ่นว่าเอาได้จังแก้ไขกันไปเรื่อยๆพี่น้องไป กินข้าวพักผ่อนบัดพักก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนจะค่ำก่อนว่าซั่น มื้อนี้ก็มาครบอยู่ดอกนะครับขาดขาดก็ขาดแต่มือคีย์บอร์ดเพิ่น บ่ทันได้มาเพราะว่าเพิ่นติดภารกิจลูกเพิ่นบ่สบายนะครับก็เลยบ่ทันได้มาว่าซั่นว่าเอา ได้หลายเพลงเติบอยู่ดอกมื้อนี้ก็ดี คอยซ้อมกันไปเรื่อยๆเฮา ไปกินข้าว
สำหรับยาเดี๋ยวพาตรงไปช่วงตีนะดิสโก้ไปแล้ว
สะบอจังอีลอยยังเอาเพลงไปฉีดยาให้เพิ่น
มันยังก็ได้กินมะพร้าวก็ว่ามากินข้าว ของหน่อย
อันนั้น ผ่านถ่ายลูก
โอ้เอาสั่นเลยบ่ ของหน่อยพาบักพร้าวให้ลูกประสันเพิ่นว่าเอาจัดไป คาดว่าเราว่าหิวข้าว
หิวข้าวทาข้าวบ่ทันสุกอ่ะ
บ่เอาสั่นไป
เอามาดิ จี้จี้โป้ ควันตาการเสียบสดอ่ะ
เอาคุยกันเบิ่งตัวใดสิเป็นตาได้ แก้ไปปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆละ
โอ้ยควบรับเบิดเลยเนาะจะได้เอาไร
ถ้าพี่กินข้าวบ่ยังย่างยังย่างอยู่บาดนี่เอามาแต่งพระข้าวมากินกัน พอยังกินข้าวเราบอกคือนอนแล้วบาดนี้ ผู้ใดเฮ็ดลาบเป็ด ซิมแล้วบ่นี่ ซิมแล้วบ่
ยังครับ
โอ้ผู้สาวเฮ็ดลาบเป็ดก็เปลี่ยนมัน
สาวมือกอง
กินข้าวกินน้ำกันละบ่พี่น้องเอ๋ยมาเด้อกินข้าวกับทีมงาน ไปพากันแต่งไปกินทั้งพูนเฮาก็ดีเนาะ โอ้ยเลือดแปลงเป็ดว่าซั่นเป็นลาบแล้วนี่
ซ้อมอยู่ระหว่างนั้นก็ได้ก็จะซ้อม
เป็นลาบเป็ดแล้วบ่แม่นเลือดแปลงแล้วใช่ล่ะทีมงานนักดนตรีเฮามา
บ่ได้แต่งใส่ละตรงเนี้ยล่ะ
กินข้าวแล้วก็จะได้ซ้อมต่อบาดนี้พี่น้องเอ๋ย ผู้ใดเฮ็ดก็เป็นตาแซ่บแท้ มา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 เพิ่นเราบ่ใส่จานเบี้ยวเด้ ลาบเป็ดใส่หยังคือได้แลนั่นบักทั่ว
มักทั่วมักทั่วปี
โอ้ ใส่หอนบักทั่วบัดนี้เอาสดสดสด
สิไปหับว่าเป็น
เอิ้นกันมาตุ้มโฮมกินข้าวบัดนี้ ถ้าพุ่นกะลี่กินอยู่พุ่นแผนกพ่อครัวกะลี่กินอยู่พุ่นก็มี จานทุยจานเหี่ยว จัดลงพุ่นน้ำก็ได้เนาะโต๊ะพุ่นก็ได้เอา พี่น้องขออนุญาตพักผ่อนกินข้าวจักคราวก่อนคลิปนี้เพราะว่าทีมงานเฮาก็สิได้ซ้อมต่อมื้อแลง มื้อแลงก็สิได้ซ้อมฮอดค่ำพุ่นละ อาจสิได้ไลฟ์สดอยู่ที่ว่าจาร้านเพิ่นว่าสิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ที่มื้อแลง เนาะ เอ้าผู้ใดมาเทน้ำใส่ขากันบัดนี้ แบบใดเอง บ่ไลฟ์สดมื้อแลงบ่เอาแดนเซอร์มา
เต้นน้ำพร้อม
คักแหละคัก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  เอากินลูกกินบัดนี้ กินข้าวแล้วรอบบ่ายก็สิมารุยกันต่อมาเด้อจานเบี้ยวจาน ไส้น้อยจานกรอบมาแล้วบ่จานกรอบได้พ่อใหญ่ได้ลูกแล้วพ่อใหญ่น่ะ นี่พ่อใหญ่กับลูกมาแล้วมากินน้ำกัน พร้อมหน้าพร้อมตา อ่ะ ขออนุญาตบาดข้ามพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มกันคือเก่าละเฮาทีมงาน ครบทีมมานี่โอ้หลายแห้งมานี่ยังยางยังยางเลยม่วนคักมานี่ เอา จวดจวดจวด